อืม ขายเอาคนเฮากระโต ขายขาย อืม
เออให้แน่ลูกสาวเฮ็ดซอยอย่างดีเลย
อืม
ได้เวียกได้เวียก
อืม
ยังไงก็ไปเฮ็ดงานบ่นี่
แม่น
โอ้เข้างานจักโมง
เข้างาน7 โมง
โอ้ยมันก็สิฮอดเวลาแล้วนี่ ไปเตรียมตัว
ก็กับปิด คือกัน
อ๋อปิดคือกัน
อืม
อ๋อเพื่อว่าร้านขายอาหารก็สิปิด
ว้ามันก็ไปขายอันน้ำให้โรงเรียนขายให้เด็กน้อยนักเรียน
นั่นแหละ นะครับอ๋อโรงเรียนปิดก็เลยปิดนำ
เออ
ร้านอยู่ข้างในข้างหน้าโรงเรียนบ่
ในโรงเรียน
ในโรงเรียนเลย โอ้คนข้างนอกไปซื้อบ่ได้ตัวนี้ <laughs> เอ้ย กรุงเทพบ่
อืมก็หางานให้มันเนาะมันตกงานอยู่นี่
โอ้ ให้นั่นตัว พี่สาวเพิ่นน่ะตัวหาให้
แต่มันเองมันก็ยัง บ่คือ
งานแถวโซนมันดีตัวบ่เรียนจบใหม่ๆก็ยังมัก ไปหาอยู่เซเว่นไป
อืม
<laughs> อยู่เซเว่นเดี๋ยวมันม่วน โอ้ฮอพิธีเพตันครับเนาะ ฮอเข้าทรงประกวด
หืม
ฮอทรงประกวดบ่
<laughs> ได้สิเหลวบ่
แต่สองคนน่ะบ่ซอยเลยสองคนน่ะบ่ซอยเลย
อืม
อืม
บ่ให้กินน้ำเนาะ
<laughs> โอ้ล่มร้านหน่อยล่ม
โอ้ยตาย
อ่า
สุกติ
ร้านหน่อยล่ม ร้านหน่อย <laughs> แนม มี นักร้องทางไหนเนาะนี่เนาะ